โอเคครับสวัสดีกันด้วยครับผมนะ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมรายการข้าวมันไก่ทีวีนะผมนะ อยู่ผมนายกรนะ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Call of Duty World at War Part ที่สามเหมือนเดิมนะผมนะ โอเค เรายังได้รับบทเป็น Miller คนเดิมนะผมนะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ พิวรีพิลีอีอะไรโชนะครับ เป็นเกาะหนึ่งของญี่ปุ่นนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังซุ่มนะ เหมือนกับว่าบุกมาแบบไม่ให้มันรู้ตัวนะครับผมนะ อ้าว เฮ้ย เครื่องบินใครครับ เครื่องบินฝั่งเราปะเออ อ๋อ ฝั่งเราครับ วันนี้รู้สึกเหมือนเครื่องบินจะตกนะฮะ อ๋อ เออ นะ ใช่เลย ใช่เลย เครื่องบินตกนะผม โอเค เฮ้ย อะไร อุ้ย เฮ้ย ระเบิด เฮ้ย ไฟเดอะโฮ ชิต motherfucker มาแล้ว มันมาแล้วไอสัตว์ เออ โอ้ มากันไม่สู้ไม่เสียงเลย โอ้ มาแล้วครับ นี่ โอ้ย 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 โอเค มีอีกไหมครับ เอ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเพื่อน โอ้โห โอเค ไปครับ ไปต่อเลย มีปืนโค้ด โอเค เราเปลี่ยนเป็นปืน ปืนอะไรดี ไม่เอาไทยครับ เราจะเอาอาริสก้าก็ไม่เอาครับ เดี๋ยว เดี๋ยว หาก่อน หาก่อน ไม่มีปืนอเมริกาให้เลยเหรอ ผมอยากได้ปืนแกนนะครับ มีปืนแกนให้ไหม ไม่มีหรอ ไม่มีใช่ป่ะ โอเค ไปครับ ไปต่อเลย แล้วค่อยไปหาปืนเอาข้างหน้าแล้วกันนะ อันนี้ก็คือปืนบาร์นะครับ <laughs> ไม่ต้องสงสัยทำไมชื่อมันแปลก โอ้ โอ้ดีชิต โอ้ย อี โอ้โห โอเคครับ อ๋อ นี่น่าจะเป็นป้อมนะ ป้อมของผู้ญี่ปุ่นนะครับผมอะโอเค ไป โอ้ยโอ้ย ตกใจหมดไอ้เหี้ยระเบิด ทำไร อ๋อ ยิงปืนนะ เฮ้ย โอ้โห โอ้ย ไอสัตว์ เฮ้ย เฮ้ย เหี้ยระเบิด เออ ไปไหนครับ ทำอะไรครับ ไม่ใช่ ไม่มองกูเลยครับ โอ้ โอ้ย ไฟเดอโอเค สวัสดีครับ ยังสวยอะยิงแม่นมาก อือ surprise motherfucker โอเค surprise motherfucker สบาย เออ โอเค ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ โอเค ตรงนี้ ยิงหัว อื้อหือ เอ้า ยิงปืนไฟครับ โดนปืนไฟเป็นไงบ้าง ไม่ต้องถือปืนพกมายิงกูครับ โอ้ย โอ้ย อื้อหือ อื้อหือ โอ้โห เล่นครับ โอ้ย โอ้ เหี้ย จะตายแล้ว โอเค พักเพิ่มเลือดก่อนครับ ถ้า ถ้าไม่หลบนี่ตายแน่นอนครับ มันตายแน่นอนครับ แน่นอน เอ้า เป็นไรครับ เอ้า หมวก หมวกหลุด โอ้ยเหี้ย ระเบิด ระเบิดโอ้ยกูตึ๊บเลย โอเคครับคนตายน่าจะมีปืนให้เราเสือกไม่มีสักงั้น โอเคไม่เป็นไร ไปครับไปต่อกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถังระเบิดอื้อหือเกิดเป็นโกโก้คัน อื้อหือ โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงใส่กูทำไมครับ โอเค กระสุนกระสุนเรือหกสิบนัดแล้วนะโอเคครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยป้อม อื้อหือ โอ้โหเหี้ยโอ้ยโอ้ย สวัสดีครับเร็วๆไปยิงปืนไฟใส่มันเร็ว ระเบิดป้อมให้เละไปเลยครับอ๋อแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งโอเคไปครับ เย้จัดการมันเลยครับ โอ้ย ยิง ยิงกันมันใช่ไหมเอ้ยมีป้อมมีระเบิดครับถังน้ำมันยิงหัวยิงยิง โอ้ยไม่โดนโอเคครับยิงเข้าไปเลยครับเอาเอา ชิบหายละ เอาซะงั้นโอเคครับได้ปืนไฟมาแทน เราต้องเผาแทนนะครับ โอ้ จัดการครับจัดการโอ้ยโอ้ย โอเค อืมเรียบร้อยครับ อืมยังสวยฮะเออยังรอโอเคไปไหนต่อไปไหนต่อครับเข้าป้อมใช่ป่ะโอเค อือ อย่าทรมานเลยเพื่อนโอ้ย อี เสื้อผ้า motherfucker เอาไม่โดนไม่โดน โอเคไปต่อครับ อืม ควันขมุงเลยครับ เนี่ยน่าเป็นควันจากพวกระเบิดหรือไม่ก็ปืนหรือไม่ก็ซากรถนะ <laughs> ก็เห็นอยู่นี่ว่าเครื่องบิน น่าน่าจะเป็นพวกเรานะอ้าวทำไมไอ้นี้โดนทำไมไอ้นี้แหวงอะโดนยิงต่อครับ ระเบิดไหม ระเบิดไหมไม่ระเบิดหรอโถ่หมดอารมณ์เลยไปครับไปมาแล้วครับเครื่องบินฝั่งเรา นะครับเฮ้ยอะไรอุ้ยเหี้ยเฮ้ยทำเพื่อนกูอย่าเอออย่า อืมตัดคอเฉือนนะ โอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำอะไรครับทำอะไร โอเคได้กระสุนมาแล้วครับโอ้ยโอ้ย โอเคจัดการครับ มีตรงไหนอีกไหม มีตรงไหนไหมไม่มีแล้วอ่ะโอเคไปต่อครับ ตามดาวไปนะฮะตามดาวในแผนที่เลยโอเค มาถึงป้อมมันอีกที่หนึ่งนะครับโอ้โหโอ้ย <laughs> ตกใจหมด โอ้ ถือปืนไฟพร้อมไหมครับ โอเค โอ้ย <coughs> ตาย ตายคาที่เลยครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโดนยิง โอเคอะไรเนี่ย เอ็ม วัน Grand Launcher มีลูกระเบิดด้วยครับกดเลขห้านะเพื่อใช้ไรเฟิล General Gen เจอเจอเนตนะครับโอเคเป็นระเบิดนะครับ ไรเฟิลระเบิดโอเคยิง เงินปุ่มเกิดเป็นโก้คันนะครับ โอเคยิงต่อครับ เฮ้ยทำอะไรเพื่อนกูครับ โอเคยิงต่อครับ อืมโอ้ย อืมโอเคยิงด้านบนบ้างยิงด้านบน อุ้ย ด้านบนนี่ทำลายป้อมมันครับ ด้านล่างโอเค ด้านล่างครับนี่โอเคกระสุนหมด เติมก่อนนะครับ reload โอเคไปใช้ระเบิดต่อครับ โอเค ยิงต่อ ทำลายป้อมปืนมันก่อนนะยิงที่ป้อมปืน โอเคครับป้อมพังละ โอ้ย อืมแล้วก็ด้านบนครับ อือ เละ อืมโอเค โอ้ยอีก <laughs> ยังยังยิงได้ยังทำได้อีกเนาะ แล้วเอาเหี้ยจะตายแล้วจะตายแล้วพักก่อนนะพักก่อน เดี๋ยวตายแน่นอนครับถ้าเล่นแบบนี้ อืม โอเค ด้านล่างครับ จี ด้านล่างด้านล่างมีโอ้ยตรงไหนอีกไหม ตรงนั้นนะนี่เอาไม่โดน ด้านบนอีด้านบนอีกมีอีก รู้สึกว่ายิงระเบิดมันไม่ตายว่ะต้องยิงปืนสดๆเลยครับโอเค อือ headshot โอ้ยโอ้ย headshot โอเค เออ headshot ไปครับโอ้ยอืมทำอะไรครับ ทำอะไรทำอะไรครับ ยังไม่ตายยังไม่ตายไม่ต้องยิงรัวไม่ต้องยิงรัวใส่กูครับ ไว้ ต่อกันเลย ทำอะไรครับ เอ๊ะเขาเห็นนะตัวเอง โอ้ยโอ้ยอีอีโอ้ไม่ อุ้ย โอ้ยโอ้ยอย่ายิงครับอย่ายิงกูจะตายละขอให้กูพักเลือดเพิ่มเลือดก่อนเถอะอืม headshot โอเคครับ เรียบร้อย ขึ้นไปด้านบนเปล่าเอาลงด้านล่างเอาลงด้านล่างก็ลงด้านล่างครับ ออกมารวมตัวกันครับนัดพลนะประชุมประชุมครัวเรือนครับ มาตั้งสันนิษฐานกันว่าวันนี้จะเด้าตู่กี่คนไม่ใช่ โอเคไปไหนต่อหืม โอ้ดีชิต อะไรนะ Assault the airfield checkpoint list อ๋อเข้าจุด checkpoint แล้วนะ รถถัง รถเหล็กนะฮะเขายิงกันครับตอนนี้นะครับโอ้โหยิงกันอย่างมันเลยครับบึ้มเอาของเราระเบิดไปแล้วนะครับ Pacific Thunder นะครับอ้าวตาย โอ้ย ไอ้ยุ่น เขียบโอ้ยโอ้ยรถถังฝั่งมันนี่มันไม่ใช่รถถังฝั่งกู <laughs> ชิบหายละโอ้ยหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวตายแน่นอนครับ ไปครับ เราต้องไปที่ดาวใช่ไหม โอ้ยนี่รถถังฝั่งมันใช่ไหม นี่คือรถถังฝั่งเรานะครับ บุกเข้าไป บุกเข้าไปเลยอย่าไปเกรงกลัวมันโอเค รถถังอยู่คันนึงนะครับให้เก็บอะไรครับเนี่ย อาร์ พี จี ใช่เปล่า เล็งไม่ที่รถถังนะครับสามคันนะครับ อ้าวไม่โดนว้าวอย่างนั้นเลยครับ กำโทษ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่ายิงกูดิอืมเกิดเป็นโก้คันครับ เหลือกี่คันสามอีกเหรอ อ้าวไม่พังครับ ไม่พังครับ อีโอเคเหลือสองคันนะครับ นี่ อ้าวไม่ <laughs> ว้าว โอเค อีกนัดนึงครับโอ้ย โอ้ยมองไม่เห็นเลยควันคลุ้งโอเค พีจีขอพีจีหน่อยกระสุนปืนหมดโอเค อยู่ไหนครับ คันสุดท้ายครับ เกิดเป็นโกโก้ครันช์โอเคไปเอาปืนไฟครับ ไหนวะนี่ไปต่อเลยครับยาวโลด หลบก่อน โอเค ผมก็กลัวตายเป็นนะต้องหลบนะ <laughs> เราก็กลัวตายเป็นอ้าวยังมีอีกเหรอต้องใช้ระเบิดครับ มา อุ้ยโอ้ยเหี้ยระเบิดมาไม่โอ้อ้าวตาย คุย โอเคครับไม่เป็นไร <laughs> ถึงจุด checkpoint ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค ผมจะลองยิงระเบิดใส่มันดูนะว่าจะพังไหมเอาวะ <laughs> ยิงไปไหนเนี่ย โอเคครับพังไหมพังไหมอีกนัดเดียวอ่าพังครับใช้ได้ใช้ได้ ไปครับต่อกันเลยครับไม่มีรถถังมาเกะกะแล้วนะครับ ยาวโลดเลยครับ โอเค เอายังมีตรงนี้ด้วยเหรอ ทำอะไรไม่ไม่เหลียวไม่สนใจกูเลยไม่สนใจกูเลยครับ ทำอะไรครับ อี ตายไหมไม่ตายกูต้องซ้ำนะฮะ อ่ะ <laughs> เออเออตาย เอาแขนยังไม่ ไม่ต้องทรมานนะเพื่อนกูยิงส่งเคราะห์ให้ครับ โอเคไปต่อครับ อู้เยอะเยอะเยอะ เยอะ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 มาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยใครดันกูวะอ้าวไอ้เพื่อนเหี้ยดันกูทำไมกูกำลังตั้งที่มั่นอยู่เลยเนี่ยโอ้มาแย่งที่มั่นกูซะงั้นเลยครับ ไปไหนอ้าวไม่ <laughs> ไม่โดนว่าว อืมไม่ว่าวเลยรอบนี้ครับ ตายครับตายไปครับตายครับตายตายตาย ตายทำไมไม่ตายวะ อืมโอเค ครับใช้ดิปเปอร์ครับ ใช้ปืนนะปืนใช้ปืนของพวกมันฆ่าพวกมันเองนะครับ <laughs> โอเคทำลายปืนพวกมัน ครับจัดการเรียบร้อยก็ไปต่อครับ โอ้ยโอ้ยเหี้ยเดี๋ยวกูต้องกระสุนก่อน เออเอ้ยโอเค ไม่ต้องยิงละโอ้ยว่าวครับยิงว่าวแม่งโดนยิง โดนยิงจนคางเสยเลยครับโอเค ถ้าไปไหนครับมา ไปไหนครับ ไม่ต้องยิงครับโอ้ยโอ้ยไม่ตกขอเอาไปครับ เออโอเค เรียบร้อยครับให้ทำอะไรต่อครับ โอเค เดี๋ยวผมเชื่อว่าต้องมาทางนี้แน่นอนครับเพราะกูเคยเล่น <laughs> โอเคนั่นไงพูดไม่ทันขาดคำไอ้สัตว์ มา ยิงรัวครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับ ช่วงโปรโมชั่นนะ ลดกระหน่ำ summer sale นะครับ ลาดกระสุนนะ แจกกระสุนให้เป็นระนำเลยครับระยำระยำระนำนะอะไรไม่รู้เดือดนะฮะ โอเคนะฮะ รอไปก่อนนะครับ โอเค ยังไม่มาสักตัวเลย อะไรเนี่ย Defense against the counter attack นะ โอเค มันให้เราโต้กลับนะ ยึดฐานที่มั่นไว้นะครับ โอเค อีระเบิดครับ อีไม่ต้องรอดอะ โอ้โห รถถังมาต้องยิงทิ้งนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ โหมานเยอะเลยครับ รถถังมา จัดการครับ อืมก็ไปกูคอนช ทำอะไรครับ จะยิงผมครับ เฮ้ย มาแต่ไกลครับ ต้องยิง <laughs> ต้องยิงแต่ไกลนะครับ ยิงครับ พัง ระเบิด อืมเกิดเป็นกูครันช์แล้วก็ยิงต่อครับ โอ้ย ยิงกูอยู่นั่นแหละไอสัตว์ โอเค รถถัง โอ้ โอ้ อย่ายิง อย่าหันกระบอกปืนไปทางนี้ อืม โอเคครับ ต่อ ต่อเลยครับ ยิงตั้งแต่ไกลครับ ให้ระเบิด อืม โอเค โอ้ย โอ้ย เลือดจะหมด เลือดจะหมด <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว ขอพักก่อน โอ้ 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 โอเค เป็นไงบ้างครับ โอเคครับ เครื่องบินมาช่วยเราทันนะครับ ทิ้งระเบิด ทิ้งบอมนะ โอเค เราก็ยึดฐานมันไว้แล้วนะครับผม โอเคครับ จบ part สี่หรือเปล่าครับ ฮะ จบ part สี่หรือเปล่าครับ ดูก่อน ดูก่อน โอเคครับ ยังไงสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงนี้ก่อนนะครับ ค่อยติดตามต่อ part สองนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ part สองดิ part สี่นะครับ โอเคครับ part สี่เราจะได้รับเป็นคนรัสเซียนะครับนะ ชื่อว่าอะไร นามว่าอะไร เป็นยังไง ก็ไปติดตามใน part หน้านะครับ สำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We'll run where lights won't chase us. Hide where love can save us.